จิ้มแล้วครับไม่ออกบอลเสียบอลแล้วครับไปแล้วครับไปที่มอสตัดบอลได้ ตรงนี้ยังได้บอลครับตรงนี้ไปแล้วครับตัดได้แล้วสกายลูกนี้ ฟาวครับหมายเลข6ครับลูกนี้ หมายเลข6ครับโดนใบเหลืองครับตรงนี้จังหวะแรก2จังหวะเลยครับหมายเลข6แบนไม่ต้องเตะลูก แบน สันไม่ต้องเตะทุกสัน สัน หนูไปเตะสนามน้องลูกไปเร็ว2คนเลยไปเร็ว ได้ลูกฟรีคิกครับโดยหมายเลข13 13มายิงครับไปลงยิงลูกนี้โอ้โห โดนมอสมงเคลียร์ครับลูกนี้ จะเข้าอยู่แล้วครับโอ้โหยิงสวยมากครับหมายเลข6ลูกนี้ ยังได้เตะมุมครับผมแล้วไปแล้วหมายเลข15 15มายิงลูกนี้ติดบอลอีกทีนึงยังได้เตะมุมครับ ครับเลนสั้นครับไปที่หมายเลข15 15ให้มาที่หมายเลข5ลูกนี้เปิดเข้ามาติดเล็กครับเคลียร์มา ยังได้อยู่ครับตรงนี้ กรรมการให้เล่นต่อครับได้ทุ่มครับลูกนี้ ทุ่มเร็วครับลูกนี้ มาที่หมายเลข6ครับลูกนี้ ยิงลูกนี้ติดบล็อกเบิ้มครับออกครับเป็นลูกทุ่มครับ ได้ทุ่มครับตรงนี้ที่16เคลียร์ครับตรงนี้ เคลียร์ออกก็เป็นลูกตั้งเตะครับ
ไม่เตะเลยเล่นแล้วนะ มันเตะไม่ได้ไหม
เล่นเร็วครับมาที่หมายเลข13 13ยิงกันไปตรงนี้เบิ้มเคลียร์ครับหมายดีครับตรงนี้เป็นลูกเตะมุมครับ เล่นเร็วครับมาที่หมายเลข13ยิงซ้ายตรงนี้ตามคานครับหมดเวลาการแข่งขันครับ ตามไม่ทันครับขอเชิญนักกีฬา2ทีมที่กลางสนามครับนักกีฬา2ทีมครับ